สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับรวมถึงพี่ๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับท่านใดที่เป็นเพื่อนใหม่นะครับอย่าลืมกดนะครับแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงให้นะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่น้องเรียกร้องแล้วก็ติดตามแนวทาง4ฮานอยนะครับเราก็จะเป็นฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับก็ทำเป็นแยกน้อยให้แต่ละรอบนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะครับ วันเมื่อวานนี้ผมว่าจะเอามาสรุปให้พี่ๆได้รับชมกันเนาะผม ไม่ได้เอาแผ่นกระดาษอันนี้มาด้วยนะครับพี่ๆผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะเพราะว่าผมอยู่ข้างนอกนะครับอยู่ข้างนอกนะครับมาทำธุระนะครับพี่ๆเนาะก็เลยไม่ได้เอากระดาษแผ่นตัวนี้นะครับมาสรุปให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางวันนี้ก็แล้วกันนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางวันนี้ฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทุกๆแนวทางนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเด็กต่ำกว่า18 ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ สำหรับเฉพาะกิจของเรานะครับพี่ๆผมเขียนไว้แล้วเนาะผมให้1กับ7นะครับตัวเน้นเนี่ย75 72แล้วก็16นะครับผม ส่วนในรอบพิเศษนะครับให้6กับ8ตัวเน้นนะครับ61 62แล้วก็82นะครับ อันนี้ฮานอยเฉพาะกิจแล้วก็ฮานอยพิเศษนะครับถ้าใดชื่นชอบเนาะก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยนะครับ ตัวเลขน่าจะโดนใจพี่ๆสมาชิกนะครับผม สำหรับเฉพาะกิจแล้วก็พิเศษนะครับ ส่วนแนวทางนะครับอีกหน้านะครับจะเป็น ฮานอยปกติ ฮานอยปกตินะครับผมได้เลข6กับเลข9นะครับ90 67 67นะครับแล้วก็97นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเฉพาะฮานอยปกตินะครับ ส่วนฮานอย VIP นะครับให้5กับ9นะครับรูด5ตัวเน้น53 50แล้วก็93นะครับ ก็ แบบนี้เลยนะครับตัวเน้นตัวเจาะเนาะของเราไม่มีสูตรคำนวณให้ได้ดูนะครับมาเป็นตัวเลขเลยเนาะพี่ๆเนาะเพื่อจะไม่ได้เสียเวลาพี่ๆสมาชิกที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับก็อย่างที่บอกนะครับพี่ๆแนวทางทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามแต่ว่าค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้กับสวัสดีครับ